องุ่นเมืองหนาวจากประเทศเกาหลีใต้สามารถปลูกได้ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี ผลผลิตและรสชาติที่ได้ไม่ต่างจากที่ปลูกจากเกาหลีใต้ ที่สำคัญ องุ่นเมืองหนาวที่มาปลูกเมืองร้อน กลับใช้ระยะเวลาแค่ 70-90 วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว โดยสวนองุ่นดังกล่าวตั้งอยู่ที่บ้านหนองกินเพลนใต้ ตำบลหนองกินเพลน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวเด่นนภาถาวรสายเจ้าของบ้านสวนองุ่นฮันลีเล่าถึงที่มาที่ไปของการมาทำสวนองุ่นในแดนบ้านเกิดว่า ตนเองมีสามีเป็นเจ้าของสวนผลไม้อยู่ที่ประเทศเกาหลี จึงลองนำพันธุ์องุ่นไซมัสคัส และองุ่นพันธุ์ไมฮาร์ทองุ่นรูปหัวใจ โดยใช้เทคโนโลยีเหมือนที่บ้านสามีมาต่อยอดปลูกที่บ้านเกิด เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งองุ่นไซมัสแคทนี้มีขนาดใหญ่กว่าองุ่นทั่วไป และมีรูปร่างที่เป็นวงรีถึงขอบขนาน เติบโตเป็นช่อขนาดกลาง แน่น ผิวตึง เรียบเนียนและมันเงา มีสีเขียวสดใส โดยทั่วไปแล้วเนื้อจะโปร่งแสงนุ่ม มีน้ำ และเกือบจะไม่มีเมล็ด มีความกรอบ ตามด้วยความนุ่มชุ่มฉ่ำ องุ่นมีปริมาณน้ำตาลไม่น้อย และขึ้นชื่อในเรื่องรสหวาน ในช่วงแรกๆยังไม่มั่นใจเพราะจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในดินแดนแห้งแล้งของอีสาน เดิมทำสวนยางพาราปลูกข้าว องุ่นซึ่งเป็นผลไม้เมืองหนาวจะทนต่อสภาพความแห้งแล้งและความร้อนของภูมิภาคได้หรือไม่ แต่เมื่อลองทำก็ปรากฏให้เป็นผลที่น่าพอใจ เพราะองุ่นที่นำมาปลูกได้ผ่านวิกฤตทั้งพายุโนรูที่ทำให้มีน้ำมาก ทั้งที่เป็นช่วงต้องให้อดอาหารและน้ำต้องไม่มากจนเกินไป ผลผลิตชุดแรกให้ผลผลิตได้มากถึง 1,600 พวง เฉลี่ยน้ำหนักต่อพวงกว่า 4 ขีด เพราะให้ผลโตสมวัย ส่วนความหวานหอมก็ไม่น้อยหน้าจากต้นตำรับ ผลองุ่นจะให้ผลโตเต็มที่ เก็บขายได้จริงในราวเดือนมีนาคมถึงเมษายน ขณะนี้อยู่ในช่วงให้ลูกค้าจองไว้ก่อน โดยองุ่นไซส์พรีเมียม หนักพวงละ 600 กรัมขึ้นไป กิโลกรัมละ 750 บาท ซึ่งมียอดจองแล้วกว่า 70 กิโลกรัมที่เหลือยังเปิดจองไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด นางสาวเด่นนภากล่าวต่อว่าองุ่นที่ตกไซส์ลงมาจะมีราคาเหลือไม่เกินกิโลกรัมละ 500 บาท ส่วนที่เล็กลงมาหรือผลไม่สวยจะมีราคาลดลงไปอีก ปีนี้คาดจะมีรายได้จากการขายองุ่นประมาณ 400,000 บาทเศษ และตั้งเป้าเก็บผลผลิตในรอบต่อไปในราวเดือนตุลาคมที่จะถึง ซึ่งสวนองุ่นให้ผลผลิตได้มากถึง 8,000 ถึง 9,000 พวง จะมีรายได้จากการเก็บผลผลิตขายกว่า 2 ล้านบาท โดยทั้งหมดเป็นราคาขายที่หน้าสวน สำหรับผู้ต้องการเข้าเยี่ยมชมถ่ายรูปกับสวนองุ่น หรือสั่งจององุ่นทั้ง2สายพันธุ์คือไซมัสแคทและพันธุ์ไมฮาร์ทสามารถติดต่อได้ทั้ง Facebook ชื่อบ้านสวนองุ่นฮันลี หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 063-763-1565 ของคุณเด่นนภา
พี่เคยไปอยู่ที่เกาหลีมา แล้วก็ไปเจอที่บ้านเขานะคะ เห็นเขาปลูก ก็เลยมีความคิดว่า มันอร่อยค่ะ บอกตรงว่าไอ้องุ่นไซมัสแคทนี่พี่เพิ่งเคยไปกินแบบที่จริงๆคือเกาหลี บ้านเราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยกิน เคยไปกินที่โน่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันอร่อยจังเลย องุ่นอะไรทำไมมันกรอบมันหอมมันหวานถ้าเราปลูกที่บ้านเราได้มันน่าจะดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบ ลองถามลองศึกษาดูนะคะว่าสภาพอากาศ บ้านเขามันเป็นเมืองหนาวก็จริงแต่ว่าเวลาที่องุ่นเขาออกคือหน้าร้อนค่ะแล้วก็ร้อนมากด้วย เกาหลีนี่คือเวลาหน้าร้อนนี่คือร้อนมากค่ะ ร้อนแบบบางทีคือเขาทำงานไม่ได้เลย ต้องตื่นทำแต่เช้าตี 4 ตี 5แล้วก็เพื่อที่จะตอนกลางวันนี่คือพักเที่ยง บางครั้งจนถึงบ่าย 3 โมงค่อยทำงานต่อแล้วเขาจะมืดมืดช้า 2 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่ถ้าเป็นหน้าร้อนเขาอะ ก็เลย ถ้าเขาร้อนขนาดนี้บ้านเราก็น่าจะทำได้ก็เลยลองศึกษาในเพจบ้านเราดู ในกลุ่มที่เขาปลูกอยู่แล้วนะคะ ก็มีบ้างที่เชียงใหม่ อุทยานราชพฤกษ์ก็ไปดูค่ะก็ไปดูไปศึกษามาเหมือนกัน ได้ เขาบอกว่าได้ เราก็เลยลองทำ แต่เราทำด้วยมั่นใจว่าสภาพอากาศบ้านเราคือโอเคใช้ได้แต่ว่า เราไม่ได้ทำเหมือน หลักสูตรที่บ้านเรา ถ้าเป็นหลักสูตรบ้านเราไอ้ตัวตอ ข้างล่างต้นข้างล่างเขาจะเป็นตอป่า เขาจะเป็นตอป่าเขาจะเอาตาพันธุ์ดีมาติดที่ตอป่า แต่เราก็คือว่าเราเอาเป็นกิ่งมา แล้วเรามาชำเลย พอแตกยอดรากเดิน45วันคือเราปลูกเลยค่ะค่ะองุ่นพันธุ์นี้จริงๆบ้านเราคือนำเข้าทั้งหมดค่ะส่วนใหญ่แล้วจะนำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มีของจีนด้วย
ค่ะ
แต่ของเรานี่ก็คือว่า เราชิมมาจากตาม อย่างตามข้างนอก ที่เราชิมมาก็คือของเราเกรดเทียบเท่าได้ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงนะคะ
รสชาติก็คือไซมัสแคทก็คืออย่างแรกที่เราสัมผัสได้คือ ความหวานของเขาไซมัสแคทแทบจะไม่มีความเปรี้ยวค่ะ แทบจะไม่เปรี้ยวเลย ความหวานจนถึงที่เราตัดจะอยู่ที่17 ถึง 20 ลิตร
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออย่างเมื่อวานลูกค้ามาก็เอามาเทส20 กว่าแล้ว
อืม
ราคาถ้าเป็นพรีเมียมของเราเท่ากันกับที่โน่นค่ะ แต่ถ้าเป็นเกรดรองลงมาอาจจะพวงใหญ่ก็จริงแต่ลูก ยังเล็กอยู่ไม่ได้นี่ก็คือเราก็เป็นราคารองลงมาค่ะ
ส่งออกหรือว่าขายที่ไหนคะ
ก็คือขายที่บ้านเรานี่แหละค่ะหน้าสวนขายผ่านเพจ ผ่าน Facebook ก็มีลูกค้าจองเข้ามาตอนนี้พรีเมียมน่าจะประมาณ100 โลแล้วค่ะ สั่งซื้อทางเพจบ้านสวนองุ่นฮันลีค่ะ ทางเพจบ้านสวนองุ่นฮันลีแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์พี่ทักเข้ามาเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ก็เป็นชื่อพี่เลย เด่นนภาถาวรสาย แล้วก็ตามเพจนั่นแหละค่ะเพจบ้านสวนองุ่นฮันลีแต่ปีนี้ก็ ถ้าเกิดไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้อง <laughs> ขอโทษก่อนเพราะว่า มันออกมาน้อยเพราะว่ามันเป็นพูดง่ายๆถ้าบ้านเราก็มีดแรกนะคะ มีดแรกด้วยต้นเขายังไม่แก่ด้วยแบบ เขายังไม่ได้ออกทั้งหมด ก็คือมันมีแค่ 1,600 พวง แต่ถ้าเป็นปีหน้าน่ะผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ800ถึง8,000 ถึง 9,000 พวงก็คือตั้งไว้เป็นกิ่งตรงนี้ก็คือตามหลักแล้วก็คือเขาจะมี กิ่งละพวง1กิ่งต่อ1พวงก็คือพวกนี้ที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือรอบหน้าที่เราจะได้ชิมอีกทีก็คือน่าจะเป็นเดือนตุลาของปีนี้แหละค่ะ ก็จะได้ชิมอีกทีนึงผลผลิตเราจะออกมาอีกทีนึง